สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตขั้นตอนการทำลายหินอ่อนจากปูนสังเคราะห์นะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราลงรองพื้นแล้วนะครับ เราก็ทำการเริ่มนะครับ โดยใช้ปูนสังเคราะห์นะครับ ที่ผสมสีที่ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ มาลง เป็น texture ตามที่เราต้องการนะครับ ลงซ้อนๆกันนะครับ เทคนิคก็คือลงแบบรอมันแห้งหมาดๆแล้วค่อยมาลงอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อให้เกิดเป็น ลวดลายขึ้นมา หรือว่าเราจะผสมตัวปูนสีขาวกับตัวสี อื่นๆที่เราต้องการแล้วก็เพื่อให้มันแทรกเป็นลวดลายริ้วรอยของลายหินอ่อนนะครับ เราก็ลงทับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ลายที่ต้องการนะครับ นี่นะฮะเราก็ทำการลงซ้อนๆกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ งานที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่เราได้ลายที่เราต้องการแล้วเราก็มาทำการขัดพื้นผิวนะครับ ถ้ามันมีพื้นผิวที่มันมี ขรุขระมากเราก็จะใช้เบอร์ 320 เป็นการลงรอบแรกนะครับ เพื่อให้ปรับผิวให้มันเรียบเนียน ทั่ว เลยนะครับ ก็คือเราก็ เอามือลูบๆนะครับ จุดไหนที่มันหยาบๆแล้วก็ใช้เบอร์ 320 เก็บนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอมันเรียบแล้วพอสมควรแล้วเราก็จะใช้เบอร์ 800 นะครับ ในการ ขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการขัดรอบที่2นะครับ เบอร์ 800 นี่จะช่วยให้เกิดความเงาแล้วนะครับ ก็ มันจะมีความเงาเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะใช้เบอร์ 2,000 นะครับ ในการลงรอบที่3นะรอบนี้จะเห็นความเงาและความเรียบมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการขัดขัดขัด ด้วยกันอยู่ 3 รอบ แต่ถ้ามันเรียบอยู่แล้วเราก็จะอาจจะใช้เบอร์ 800 เบอร์ 2,000 ตามเทคนิคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงครับ เราก็จะใช้กระดาษทรายแบบเป็นผ้านะครับ เขาเรียกว่าผ้าพาทินนะครับ ในการขัดนะครับ นี่ก็จะใช้เบอร์ 2,000 ในการขัด ผ้าตัวนี้จะช่วยให้ตัวปูนสังเคราะห์เรานะครับ เงางามเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เนียนเรียบนะครับ จุดที่ไหนที่มันเป็นผิวส้มมันก็จะทำให้ปรับสภาพผิวให้มันเนียนเรียบยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มเงาแล้วนะครับ นี่นะเงามากยิ่งขึ้น เห็นเงาสะท้อนเลยนะครับ นี่นะฮะพอเราปรับสภาพผิวด้วย กระดาษทรายแบบผ้าพาทินหรือว่าเราจะใช้ ผ้าขนแกะนะครับในการปั่นให้เกิดความเงาก็ได้นะถ้าสมมุติว่าผิวมันเรียบดีแล้วนะครับ เรียบแบบเขาเรียกว่าเนียนแล้วนะครับเราก็สามารถจะใช้ตัวนี้ ใช้ผ้าขนแกะ ลงขัดเงาโดยใช้แบบรอบที่เร็วๆหน่อยนะครับ มันจะทำให้เกิดความเงายิ่งขึ้นนะครับ เกิดความร้อนขึ้นกับผิวของปูนสังเคราะห์นะครับ มันก็จะเกิดความเงา หลังจากนั้นเพิ่ม รอยแตกนะครับ จะเป็นรอยแตกแร่นะครับ โดยใช้ ตัว สีนะครับสีเฟกนะครับในการใช้เป็นตัวที่จะใช้ในการติดแผ่นทองคำเปลวนะครับ เป็นทองคำเปลววิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งจะมีความเงาสวยงามเหมือนหินเหมือนหน้าสีทองเลยนะครับ เหมือนทอง แต่ มันก็จะใช้แผ่นทองคำเปลวในการติดอีกทีนึงเราก็หลังจากที่เราลงลายตามที่ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะใช้ทองคำเปลวในการติดนะครับ นี่นะหลังจากนั้นก็นี่ครับใช้ทองคำเปลวแตะติดบริเวณที่เราลงสีเฟกเข้าไปนะครับ ก็ต้องรอให้สีเฟกแห้งแล้วนะครับ แห้งแบบหมาดๆนะไม่ใช่ว่าแห้งสนิทนะถ้าแห้งสนิทแล้วสนิทเกินไปมันจะทำให้ตัว แผ่นทองคำเปลว มันจะไม่ค่อยติดนะครับ หลังจากนั้นพอเราติดทั่วแล้วเราก็จะใช้ แปรงนะครับในการปัด ทองคำเปลวที่เราไม่เอาแล้วนะครับ ออกให้หมดนะครับ มันก็จะได้ความ เป็นรอยแตกแร่ทองประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเพิ่ม อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเพิ่ม รอยแร่แตกเป็นแบบแร่แตกแบบหินมันแตกอะครับ เป็นลายแร่แบบ เขาเรียกว่าไม่ใช่แร่เป็นแบบเป็นรอยของ รอยแตกของลายหินนะฮะ เราก็จะใช้ ตัวสีนะครับจะเป็นสีขาวผสมกับสีดำเล็กน้อยเพื่อให้เกิด รากเป็นรากตรง บนพื้นผิวของปูนสังเคราะห์ที่เราทำลวดลายไว้นะครับ เราก็ลากเป็น texture เทคนิคตามรอยแตกที่เราต้องการนะครับ ลากไปนะครับ นี่นะแล้วก็สร้างรอยแตกประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สามารถเพ้นได้ตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ทำการลงแว็กนะครับ เคลือบเพื่อป้องกันไม่ให้ สีมันซีดจางได้เร็ว แล้วก็เพิ่มความเงาแล้วก็เพิ่ม เขาเรียกว่าเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเกาะได้ง่าย แล้วก็ น้ำเกาะได้ง่ายนะครับ พอมันแห้งแล้วนะครับ เราก็จะใช้ผ้าขนแกะนะครับ ขัดปั่นเงาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความเงาให้กับตัวปูนสังเคราะห์ให้เงายิ่งขึ้นนะครับ สำหรับการขัดด้วยผ้าขนแกะรอบนี้ก็เราจะใช้เบอร์ 2 เองนะครับ เพื่อไม่ให้ ตัวปูนตัวแว็กหลุดออกไปนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราขัดด้วยผ้า ขนแกะแล้วมันจะเงาขึ้นมานะครับ แล้วก็จะออกมาสวยงามประมาณนี้เลยนะครับ ปูนสังเคราะห์ของเราเนี่ยสามารถจะ ทำได้หลากหลายลวดลายตามที่เทคนิคของแต่ละท่านต้องการเลยนะครับ สามารถจะ ทำได้ตามจินตนาการของเรานะครับ มันก็จะเงาแบบประมาณเหมือน ผิวของหินอ่อนนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ก็จะประมาณนี้เราสามารถสร้างได้ตามจินตนาการนะครับ